สวัสดีค่ะ พบกับฟอร์ดวดีโปรโมชั่นดีที่สุดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวดีก็จะมารีวิวรถในรุ่น Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ มาดูนะคะว่าคันนี้นะคะได้ทำการเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ โปรโมชั่นเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้อะไรบ้างก็มาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ใส่อักษร FORD ขนาดใหญ่มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนเป็นอักษร FORD นะคะ สีดำตัดสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นสีอะไร พอคันนี้ใส่รถสีขาวใส่สีแดงก็จะทำให้สัญลักษณ์นี้โดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ รถคันนี้นะคะก็ได้ใส่เป็นสกู๊ปนะคะ ขนาดใหญ่ทรงฟิตนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกใส่เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่ทรงฟิตสีขาวตัดสีดำเป็นรูปม้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกเอ่อเป็นรูปม้ากับรูปแรดนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นกันชนด้านล่างนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำสีดำนะคะ ตัดกับขาวนะคะ เพื่อให้รถดูมีมิติแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เราก็ทำสีเพิ่มเข้าไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของอ่าด้านข้างนะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ เราก็จะทำการใส่นะคะคิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ อันนี้ใส่ขนาด หก นิ้วไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เลือกเป็นแบบหมุดนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เป็นแบบเรียบแล้วก็แบบหมุดนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนให้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบหก นะคะ ลายดอกไม้นะคะ รัดด้วยยางแฮนด์กุ๊กนะคะ ไดนาโป เอ ที ทู นะคะ ขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ อ่า ได้แม็กสวยๆแบบนี้ไปเลย และหน้าสวยๆแบบนี้ไปด้วยนะคะ ในส่วนของอ่าโปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อย บาทของเรานะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าก็สามารถเลือกสติกเกอร์ลายโคลนนะคะ ที่ติดรถนะคะ ก็เลือกได้อีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าด้วยคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ wildtrak สีแดงตรงนี้นะคะ และลายโคลนข้างหลังนี้ก็คือจะเยอะนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนด้านหลังของคันนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานนะคะ คือเป็นกันชนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า สำหรับรุ่น Cab XLT คันนี้นะคะก็จะ ขนาดเครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ ใครสนใจนะคะกับโปรโมชั่นดาวที่เริ่มต้นนิดเดียวนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าคันแคปคันนี้นะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้แล้วก็แต่งสวยๆแบบนี้เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะในรุ่นของอ่า Ford นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะในรุ่นแคปนะคะ ก็สามารถติดต่อวดีเข้ามาได้เลยนะคะ ในช่องทาง สี่ ช่องทางด้วยกันค่ะหนึ่งนะคะ ช่องทาง Facebook นะคะ ก็จะเป็นช่องทาง Ford วดีโปรโมชั่นดีที่สุดเป็นเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ช่องทางที่สองนะคะ เป็นช่องทาง YouTube นะคะ YouTube ก็เป็นช่องวดี Channel นะคะ แล้วก็ช่องทางที่สามนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก สี่ สอง สาม เก้า นะคะ ส่วนช่องทางที่สี่นะคะ ก็ไปดูอะไรได้เล่นเพลินๆนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ กับช่องทาง TikTok นะคะ ฟอร์ดวดีโปรโมชั่นดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ